สวัสดีทุกท่าน <coughs> ผมเมื่อวานเนี่ย ผมยืนเยี่ยวนะทุกท่าน เนี่ยจะเป็นจุดที่ผมชอบมายืนเยี่ยวนะพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนะ นี่ จุดที่ผมมายืนเยี่ยวนะ ผมตกใจนะทุกท่านนะ ผมตกใจมาก ผมยืนเยี่ยวอยู่ตรงนี้อยู่ดีๆ ได้ยินเสียงเหมือนแมวเหมือนหมานะ ผมก็เลยส่องเข้าไปดูนะ จุดที่ผมยืนเยี่ยวประจำอยู่ตรงนี้นะฮะ มันคือรังหมาพี่น้องเอ้ย หมาคลอดลูกตรงนี้ทุกท่าน นี่แม่มันมาแล้วนี่ นี่ แม่มันมาแล้ว หมาของสองตายายนะฮะ เดี๋ยวเราจะ มันมาคลอดลูกอยู่ในป่าตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะย้ายให้มันไปอยู่ตรงนู้นนะท่าน ผมทำเอาไว้ให้แล้ว นี่ ผมทำรังเอาไว้ให้มันแล้วนี่นะครับ ผมก็ได้ยินเสียงอีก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 อยู่ นึกว่าอะไร ที่ไหนได้หมานะท่าน หมาสองตายายนะ มาคลอดลูกอยู่ตรงนี้ มีสองครอบครัว อีกตัวหนึ่งไปคลอดลูกอยู่บ้านยาย คุณยายขายหอยฝั่งธนาคาร ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ในตัวบ้านไม่เป็นไร ส่วนไอ้ตัวนี้มันอยู่ในป่านี่ งูเหลือมจะคาบเอาไปกินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่ เอ้า มีกี่ตัว สามตัวบ่ รัด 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 มาเร็ว ออกมา มา มา มานี่เร็ว มา รัดมาอยู่ตรงนี้ นี่บ้านใหม่อยู่ตรงนี้นะ รัด บ้านใหม่อยู่ตรงนี้ พาลูกอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นมันป่า ป่ารก เดี๋ยวงูเอาไปกินนะ ไป ไม่ต้องคาบกลับไปนะ อยู่ตรงนี้เลย ทำให้อยู่ใหม่แล้ว ไป นอนลง ให้นมลูกตรงนี้ เออ ดีมาก เก่ง เดี๋ยวดูก่อนมันมีกี่ตัว ไม่ใช่มันมีอีกบ่ น่าจะสามตัวนี่ละมั้ง เดี๋ยวปิดทางเข้าออกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันคาบมาอีก นะ เป็นไง ริดรอด บ้านใหม่ดีใจไหม ฮะ ดีใจหรือเปล่า ได้บ้านใหม่นะ ดีใจเหรอ เออ พาลูกๆ ไปอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปอยู่ในป่านะ เดี๋ยวงูเหลือมเอาไปกินนะ เข้าใจไหม เออ นี่ทุกท่าน มีลูกน้อยสามตัวนะ ผมมาทำรังให้มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ ขออาศัยตรงนี้อยู่นะทุกท่าน ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันอยู่ตรงโน้นนะทุกท่าน เดี๋ยวทำรังให้มันอยู่ใหม่ เออ มันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ นี่ มีอันนี้คือไอ้ริดรอดนะทุกท่าน แม่มันชื่อริดรอด มีลูกสามตัว มีลูกตัวผู้ตัวเมียอะไรบ้างนี่ดูดิ ไอ้ตัวนี้สีดำๆ นี่ ตัวเมีย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวผู้ อ้าว ตัวนี้อะ ตัวนี้ตัวเมีย เอา สามตัว อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำรังอีกตัวหนึ่งให้หมาอีกตัวหนึ่งนะท่าน คลอดลูกพร้อมกันสองแม่เลยนะ เดี๋ยวหารัง หาเอา นี่เป็นเศษแผ่นหลังคานะ ที่ผมเอามาวางไว้ข้างบนนะฮะ มันปลิวไปโน่นแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเก็บ อ๋อ ไปเก็บเอาโน้นเนาะทุกท่าน เดี๋ยวไปทำรังเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะทุกท่าน มีสองแม่นะ ส่วนหมาอีกตัวผมก็จะทำรังให้มันอยู่ตรงนี้นะทุกท่าน หลังอิฐบล็อก เพราะว่าลมมันพัดมาทางโน้นนี่ ลมมันพัดมาอย่างนี้ เอาอิฐบล็อกเนี่ยเป็นตัวกันไม่ให้ลมมันพัด มันจะได้ไม่หนาว เออ พอตอนนี้หมาอีกตัวเนี่ยไปทำรังอยู่ที่บ้านของคุณยายขายหอย เออ เดี๋ยวมัน เจ้าของบ้านเพิ่นจะ อันนี้เอา เดี๋ยวเพิ่นจะมาไล่เอา เอาฟางเอาอะไรมาทำที่นอนให้มัน มันอุ่นนะทุกท่าน ฟาง แล้วก็เอาแผ่นหลังคา เศษแผ่นหลังคามาทำที่กันแดดกันอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ทับไว้ ทับไว้ไม่ให้ลมพัด เอา เดี๋ยวเอาลังกระดาษมาใส่ตรงนี้ไว้เผื่อตอนเย็นแดดมันมา อยากมาเฮ็ดเฮือนหมาอีกพี่น้องเอ้ย คลอดลูกออกมาเต็มเลย ยายไม่สบาย ถ้ายายสบาย ยายคงจะมาทำบ้านให้มันอยู่อยู่แหละ อันนี้เป็นหมาของตายายนะพี่น้องเอ้ย ที่หมาผมนะ หมาผมเลี้ยงแค่จีจี้กับไอ้หลง เอากันแดด โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเอาหมามาไว้ตรงนี้นะท่านนี่ ทำรังให้มันอยู่แล้วนี่ มันไปคลอดลูกอยู่บ้านของยายขายหอย เดี๋ยวไปย้ายก่อน พอย้ายออกจากบ้านเขาก่อน เพราะว่าถ้าเอามาไว้ตรงนี้เนี่ย หมัดนะทุกท่าน หมัดหมามันเยอะ ถ้าหมัดหมามันเยอะเนี่ย เดี๋ยวคุณยายจะเกิดปัญหาทีหลัง นี่ มีสองแม่นะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มีกี่ตัวเนี่ย มีสี่ตัว ตัวโน้นมีสาม อันนี้มีสี่ โอ้ ผมละกลัวแม่จะเอามาเลี้ยงอีก ใครอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สองตายายบ้านผมเนี่ยเขามีหมาเยอะแล้ว ไป เดี๋ยวย้ายท่าน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัว มีตัวผู้สองตัว สามตัว โอ้ ตัวผู้ล้วนเลยทุกท่าน สี่ตัว ตัวผู้หมดเลย สี่ตัว ตัวผู้หมด ไปทำการย้าย มา ตะ เร็ว ตะ มานี่เร็ว ตะ ตะ ทำการย้าย มันจะตามมาไหมแม่มันอะ มา ตะ เร็ว ตะ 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 มาเร็ว นี่ย้ายรังอยู่นี่ ตะ ไปอยู่ตรงนู้น ไหนล่ะ แม่มันทำไมไม่มา ตะ ตะนี่ ไป ย้ายลูกไปโน่นแล้ว ตะ ไปลูกดิ อะไรนี่ มานอนอะไรตรงนี้นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมไปอุ้มไอ้ตะมาก่อนนะท่าน มา ตะ อ่ะ ลุก ไป ลุกขึ้นมา อย่าอ้อแอ้ ไป ไปอยู่กับลูกโน่น ไปทุกท่าน นี่นะ บ้านใหม่อยู่ตรงนี้ ห้ามคาบลูกย้ายกลับไปที่เดิมนะ นั่นมันบ้านเขานะ เข้าใจหรือเปล่า ตัวผู้ล้วนนะทุกท่านนี่ เออ ตัวผู้ล้วนเลย ไม่มีตัวเมียเลย เอา ประชากรเพิ่มขึ้นจำนวนมาก จนไม่มีข้าวจะให้มันกินแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละข้าวให้หมากิน รู้จะเลี้ยงอะไรเยอะแยะมากมาย ผมนี่ไม่เลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ย จีจี้กับไอ้หลงสองตัวนี่ก็เหลือเกินแล้ว เออ เอาทำรังให้มันอยู่คนละจุดนะ ไอ้ตะอยู่ตรงนี้นะ เออ ไอ้ตะอยู่ตรงนี้ ส่วนไอ้ริดรอดอยู่ตรงโน้น เออ ริดรอดอยู่กันคนละมุมของอิฐบล็อก เออ <coughs> หมาอยู่ที่บ้านนะ แม่เลี้ยงทั้งหมดสี่ตัว เอาท่าน นี่ เอา อันนี้ก็นอนสบาย เออ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ